เขายอมติดคุกเพื่อล้างแค้นชายคนที่กล้าลอบทำร้ายเขา ดงซูหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ถูกลอบทำร้ายโดยฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุด เขาถูกลอบโจมตีจากด้านหลังทำให้ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ดงซูก็สามารถต่อสู้จนเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป ก็ส่งผลต่อชื่อเสียงในฐานะมาเฟียของเขามาก ทำให้ถูกพวกมาเฟียแก๊งอื่นพูดดูถูกสารพัด รวมถึงถูกต่อรองผลประโยชน์มากขึ้น ดงซูต้องการกอบกู้ชื่อเสียงของเขาคืนมา จึงร่วมมือกับตำรวจเพื่อตามจับคนร้าย โดยการแชร์ข้อมูลสำคัญกัน เพื่อหาคนร้ายให้เจอ และใครสามารถจำเขาได้ก่อน คนร้ายก็จะเป็นของคนนั้น สุดท้ายฆาตกรต่อเนื่องก็ถูกตำรวจจับได้ แต่หลักฐานไม่แน่นหนาพอที่จะลงโทษเขาได้ ทำให้ดงซูต้องยอมเสียสละตัวเองมาเป็นพยาน ทั้งที่เขาก็มีคดีติดตัวอยู่หลายคดี และนั่นเป็นสาเหตุให้เขาต้องติดคุกไปด้วย แต่ดงซูก็ได้ทำข้อตกลงกับตำรวจว่าให้ส่งเขาเข้าเรือนจำเดียวกับฆาตกรต่อเนื่องคนนั้น